ดูไม่ได้แล้วบางคนอ่ะ
บางคนดูไม่ได้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ นะ วันนี้ก็อยู่กับ Xcrosz Cap Gaming ช่วง live stream นะครับ วันนี้เราจะมาโชว์ Unboxing หรือว่าการแกะกล่องเจ้า นี่ชื่ออะไรนะพี่ ชื่ออะไรนะ กล่องตัวเนี้ย
Lycosa
Lycosa กับ
DeathAdder
DeathAdder พี่พูดดังหน่อยนะ ต้องเข้านี้ด้วย
โอเค
นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพี่นนท์นะครับ เขา อ่ะพาผมไปซื้อตัวนี้มานะครับ พาผมไปซื้อตัวนี้กับเจ้าตัวนี้มานะครับ เลี้ยงนั่นเองนะครับ พี่นนท์คนเดิมที่คนเดียวกับที่ซื้อการ์ดจอให้นะครับ จริงๆไม่ได้มีแค่นี้ที่เอามาโชว์นะ แต่ว่าจริงๆเรามีเยอะมาก นี่เราเอามาให้ดูสองตัว
เปิดร้านได้เลยเหรอ
เปิดร้านได้เลย จริงๆ เราสามารถเปิดร้านได้เลย โอเค เดี๋ยวกล่องอื่นค่อยว่ากัน เราจะมาแกะเจ้าตัวนี้ให้ดูกันก่อนนะครับ กล้องวิดีโอตัวนี้โอเคไหมโอเคนะครับ กล่องแรกครับ อ่ะ
เดี๋ยว
เราจะมาโชว์
เดี๋ยวถือให้
โอเคนะครับ เป็นของ Razer นั่นเองนะครับ
ราคาอยู่ประมาณสองพันหกเก้าสิบ
สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ เวลาพี่พูดก็เอามาจ่อปากตัวเองได้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ กับ ชื่ออะไรนะ ตัวนี้ ชื่ออะไรนะ
บอกกันเลยโคซ่า
Lycosa โอเค นะครับ เจมส์ไม่เกี่ยว
เอามาด้วยทำไม
<laughs> โอเค แกะไงวะพี่นนท์ แกะฝั่งนี้
เดี๋ยวข้างข้างข้าง
ฮะ ด้านข้าง โอเค นะครับ เราต้องเอานี้ออกก่อนใช่ไหม
อ่า
นะครับ อ่ะ โชว์ โชว์ให้เพื่อนๆดูเลย นี่นะครับ เออ นี่ แกะแล้ว นะครับ เราจะทำการเปิดกล่องกัน เปิดไงวะ โอเค
นี่ไง
อ๋อ เรา เราต้องเอาด้านข้างใช่ไหม
เออแล้วก็ดึงออก
ดึงออก อ่า อ่ะ เราจะให้ดูกันอย่างนี้ ดูกล้องเลย โอเค สวยงามที่สุดนะครับ เอากล่อง กล่องนี้นะ อ่ะ ให้ดู อันนี้กับกล้องนี้ เพราะว่าผม live stream กับ เอ่อ อัดกล้องวิดีโอธรรมดาไปด้วย นี่ โชว์ก่อน โชว์ก่อน นี่ อันนี้โชว์ live stream ครับ นี่ แล้วก็อันนี้โชว์ในกล้องนั่นเอง เอากล้องหันมาอย่างนี้หน่อยดิ เออ นี่เป็นไง เจ๋งวะล่ะ มันคว่ำโอเค นะครับ ก็ เราจะไม่ได้มารีวิวนะ เรามา unbox เฉยๆ นี่คือเพิ่งแกะแล้วก็เพิ่งซื้อเมื่อกี้ นะครับ ลองกดปุ่มฟังเสียง ฟังเสียง แต่จะนิ่มมาก ตอนแรกผมจะเอาอีกรุ่นหนึ่งที่ชื่อว่าอะไรนะ เลโคอะไรนะ
เราจะเอาอะไรพี่ยังไม่รู้เลย
ไม่ ผมจะเอารุ่นวีโดอีกตัวที่มันเป็นเงาเงานะครับ
อ๋อที่เป็น mirror
เออ เป็น เป็น mirror นะครับ แต่ว่าผมไม่เอา ผมไม่ชอบอะไรที่มันเงาเงาเกินไปนะฮะ ก็เลยแบบว่า เอ่อ เอาตัวนี้มาซึ่งจะเป็นสีด้านนั่นเองนะครับ ภายในกล่องก็จะแถม
อืม
อันนี้ก็คือสาย มันจะมี
แนะนำเลยอันนี้
อีกสองตัวนะครับ
ไม่ใช่สายถักนะ
มันเป็นสายจะไม่ใช่สายธรรมดาสังเกตว่าจะแข็งแรงนะครับ จะแข็งแรงพอสมควรนะครับ ดูจากใน live stream นะ ใน live stream ทุกคนเห็นชัดปะ
เอากล้องออกไปเลย
นี่เอากล่องไปเลยดีกว่า นี่เราจะเราจะมาคีย์บอร์ดกัน นะครับ
อ่ะเดี๋ยวคีย์บอร์ดไว้ก่อนพูดถึงนี้ก่อน
คีย์บอร์ด โอเค นี่คืออะไรครับ
ก็ ไม่รู้ครับต้องแกะดู
แกะดู <laughs> ไหนดูเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับ โชว์ให้ดูเลยครับในกล้องนี้ด้วย
ก็
นะครับ
แต่มาก็ไม่มีอะไรมากก็พวกอืมคอลเลกชันอะไรพวกเนี้ยแผ่น Razer
ครับจะเป็น
สติกเกอร์ประมาณเนี้ย
มีสติกเกอร์แถมมาด้วยนะครับ นี่เออสติกเกอร์โชว์กล้องนี้ด้วย เอ้ยมีสติกเกอร์ของ Razer มาเดี๋ยวเราจะไปแปะเล่นกัน
แล้วก็คู่มือ Razer อ่าประมาณนี้
ครับ กล้องนี้ด้วย อ่านะครับ มีคู่มือ Razer
ส่วนตรงนี้เก็บไป
เก็บไป เราจะมาดูพระเอกของเราก็คือ คีย์บอร์ดนั่นเอง ใช่ไหมครับ คุณคนนี้ครับ จริงๆเราอยู่กันสามคนครับ แต่อีกคนนึงเขาไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ใช่ไหม <laughs> อ่ะ เรามาดูเรื่อง ยู เอส บี กับ
อ่าอันนี้ก็คือจะเป็น ยู เอส บี สองสายแล้วก็อันนี้สำหรับที่เป็นของหูฟังกับไมค์
ครับ ครับ
เพราะว่า คีย์บอร์ดเนี่ยสามารถเสียบ สามารถเสียบหูฟังผ่านตรงนี้ได้เลย
ใช่อ่ะ
จะมีรูอยู่
ดูกล้อง กล้อง ให้กล้องนี้ดูด้วย กล้องฝั่งนี้
อ่านี่ครับผม
อ่า นะครับ จะสามารถเสียบ ยู เอส บี จากตรงนี้ได้ แล้วก็จะมี ช่องหูฟังกับไมค์นั่นเองนะครับ ทำให้เราสะดวกต่อการเสียบ
เราได้ไม่ต้องไปเสียบข้างหลังเคส
เออจะได้ไม่ต้องไปเอื้อมทีหลัง นะครับ
อ่าโอเค
ส่วนเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะ support อะไรนะ Windows เซเว่นเหรอ
อือฮึ
Windows เซเว่น Vista แล้วก็ Windows เอ็กซ์ พี นะครับ Mac ไม่ support ใช่ไหม
ครับ
Mac ไม่ support นะครับ ใช่ ถูกต้อง นะฮะสำหรับหน้าตาเจ้าตัวนี้นะครับ สวยจริงๆ อ่ะ ให้ดูใน live stream แล้วก็ทางกล้องฝั่งนี้นั่นเองนะครับ สุดยอด นะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักเราจะโชว์การกดนะครับ เดี๋ยวกด
อ่าลองฟังเสียงดู
ฟังฟังเสียง เสียงจะเงียบมาก จะต่างจากเจ้า Black Widow นะครับ Black Widow เสียงเฉพาะ นะครับ
แต่มันจะมีแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว
ใช่ครับ จะมี
จะไม่มีภาษาไทย
จะมีเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลย ภาษาไทยไม่มี
มันจะใช้ภาษาอังกฤษสกรีนเพราะว่าพวกเกมพวก gaming พวกนี้มันไม่มีภาษาไทย นอกจากรุ่นเดียวที่มีตอนนี้คือ Black Widow Ultimate
ใช่ครับ
ที่เป็นภาษาไทย
ที่เป็นภาษาไทยนะ เนี่ยฟังเสียง แล้วก็ตัวปุ่มกดเนี่ย ก็จะเป็นพวกยางใช่ไหม
อ่าใช่
เป็นวัสดุที่ทำพิเศษจริงๆเปิดไฟได้ด้วยนะครับ เราจะมาเปิดไฟโชว์กันเลยพี่ ฝากถือไมค์ก่อน พูดไปก่อน
ครับผม
อ่ะ
เจ้าตัวนี้จะไม่ใช่คีย์บอร์ด
อ่า
Mechanical นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเก่า
อืม
ถ้าแบบ Mechanical นี่คือประมาณแบบว่า ยังไงดีอะเป็นพวก Cherry Switch
ครับ อันนี้อันไหนที่เป็นของคีย์บอร์ดนะ ไม่ไม่เอา ยู เอส บี อ่ะ
เอาสองสายเลยเสียบสองสายเลย
สองสายเลยเหรอ โอเค งั้นคงต้องอ้อมกันหน่อยแล้วพี่ เออ อย่างนั้นแหละนะครับ ถอดคีย์บอร์ดนี้ออกไปเลยนะครับ
เนี่ยไฟมาแล้ว
โอเค เปิดไฟกันได้แล้วนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องฝั่งนี้ดูหน่อย
อ่ะ
นะครับจะสังจะสังเกตว่าจะเปิดไฟได้แล้วนะครับอ่ะ
แสง อ่า คิวเอาผ้าม่านบังแสงนี่จะได้เห็นสีอ่านี่โอเคเห็นชัดแล้ว
นะจะเปิดไฟได้ด้วยนั่นเองนะครับ จะก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบแอบแม่เล่นตอนกลางคืนนะนะครับ นี่สังเกตว่าจะมีไฟเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ไฟไม่ขึ้นเหรอเราปรับระดับแสงได้ไหมตัวนี้
อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ อันนี้เหมือนจำไม่ได้นะครับ
เพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่ๆเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ผมคือเนี่ยเพิ่งกดแกะแกะสดกันเลยไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อนก็คือ จะทำให้ไฟจะขึ้นแล้วก็จะทำให้เห็นชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่เจ้ากล้องตัวนี้ให้กล้องตัวนี้ดูด้วยนะฮะจะชัดมาก อืมมีคนบอกบ่นอยากได้ใน live stream นะ <laughs> ครับ
ก็ถ้าอยากได้ก็ไปหากันมาราคาอยู่ที่พันสองพันหกร้อยเก้าสิบบาท
ครับ หรือที่อื่นอาจจะขายถูกกว่าหรือแพงกว่าก็
อ่าแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้าน
ครับผม อันนี้เราไปสอยกันมาจากที่พันทิปเนาะ
ใช่ครับผม
อ่า พันทิปพลาซ่าประตูน้ำนะครับ ลองไปหาดูกันได้ เออ แถวนี้ แถวพันทิปพลาซ่าเนี่ยจะเป็นร้านประจำของพวกเรานั่นเอง
อ่าใช่ครับผม
อ่า นี่นะครับ สวยจริงๆ โอเค
ต่อไป
คีย์บอร์ด
จบไป
จบไปนะครับ เอาไปวางไว้บนโต๊ะผมนะครับ ลาก่อนเจ้าเพื่อนยากคีย์บอร์ดสีขาว เรามีเพื่อนใหม่แล้ว เช็ดแค่บะเดี๋ยวค่อยจัดสายทีหนึ่งค่อยว่ากัน ตัวนี้ชื่อว่า เมาส์ Razer DeathAdder นั่นเองนะครับ เป็นเมาส์ gaming gear ตัวหนึ่งสำหรับคนที่ถนัดขวานะครับ ดี พี ไอ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้
ถึงสามพันห้าร้อย
ถึง สามพันห้าร้อย ใช่
ก็รองรับก็ที่มีก็เป็นมี Mac
ครับผม
ก็ Windows เจ็ด แล้วก็ Windows เอ็กซ์ พี ก็ทุกอย่างแล้วก็ Vita
ครับผม โชว์ โชว์ด้านหลังกล่องให้เขาดูด้วย อ่า นะครับ โชว์ live stream แล้วก็โชว์ในกล้องนี้ด้วยนะครับ ด้านหลังกล่องจะ support เท่านี้นะครับ ตามที่เห็นนะครับ
เอาไงแกะเลยไหม
แกะเลย
อ่าโอเค
รออะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดไปโชว์ที่ร้านเนี่ย เขาจะสามารถเปิดนี้ได้ด้วยนะครับ
ก็คือก็คืออืมบล็อกมันก็ทำออกมาได้ดีนะแพ็กเกจมัน
ใช่ครับ ใช่ครับนะให้กล้องฝั่งนี้ดู เรามีกล้องสองตัวต้องสับสนหน่อยนะครับ อ่า จะสวยนะครับ
ก็ตัวนี้ถ้าสมมติว่าใครสนใจก็เป็นเมาส์ที่ว่าโอเคนะสำหรับคนที่เล่น gaming อ่ะราคาไม่แพงด้วย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเอง
เหมาะสำหรับ ใช่ครับเหมาะ
แล้วสวยด้วย
เหมาะสำหรับชาว เอฟ พี เอส พวกคอ เอฟ พี เอส ทั้งหลายนะครับ ถูกใจแน่นอน
อ่ะ
ครับ เราจะมา unboxing กันครับ เจ้ากล่องตัวนี้ก็เก็บไป นะครับ อ่า เรามาพูดถึงเนื้อเนื้อของ เมาส์เจ้าตัวนี้กันครับ DeathAdder นะครับผม อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ Black Edition เนาะ
ไม่ใช่ครับเป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่มี
แล้วก็เหมือนเดิมครับ มีแผ่น อันนี้เขาให้แผ่น driver มาปะ
ไม่ไม่ไม่ driver ต้องโหลดเองในเว็บของ Razer
อ๋อครับผม
มันจะมีให้โหลดตรงไปหาดาวน์โหลด
ครับ
ไอ้ในนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะเหมือนเมื่อกี้แหละมีสติกเกอร์แล้วก็คู่มือคงไม่ต้องแกะ
อ่า คงไม่ต้องแกะนะครับ
เอาเป็นว่าเมาส์เลยดีกว่า
โอเค เมาส์ อ่ะ พี่ลองเมาส์ตรงนี้ นะครับ โชว์กันให้เห็นจะๆนะครับ เล็บสวยมากเลยเนี่ยโชว์กล้องนี้ด้วย อ่า นะครับ จริงๆจะเปิดไฟได้ถ้าเราเสียบนะครับ ตรงนี้จะมีไฟขึ้นมา แต่เดี๋ยวตอนนี้เสียบลำบากมากครับ คอมอยู่ห่างต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่ว่าให้ให้ดูก่อน นะครับ
เมาส์ก็เป็นขนาดปานกลางถึงใหญ่นะ
ครับ
สำหรับคนที่จับถนัดก็ตรงนี้จะมีปุ่มนี่แต่ใช้สำหรับเซตเอาว่าเราจะใช้อะไร
ใช่ครับ เราสามารถไปเซตได้โดยการโหลด driver มาเซตเอง
ใช่
นะครับ จะเป็นปุ่มเปลี่ยนปืนจะวิ่งจะอะไรก็ได้ตามใจเราใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าสมมติปุ่มหลักๆถ้าสมมติเราเสียบกับคอมเลยเราสามารถใช้ back
back กับเอ่อ back กับ next ในเว็บ
ใช่ใช่ถูกต้องของเกมนี้ก็คือมันจะอยู่ข้างๆก็กดสบาย
ครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะเวลาเซต ดี พี ไอ เนี่ยจะต้องเซตในคอมนะครับ จะไม่มีปุ่มเซตตรงนี้จะไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้ โอ้โอ้โอ้โอเค โทษทีดึงตัวนั้นมาไม่ได้ขออภัยนะครับ โชว์กล้องนี้ด้วย อ่า นะครับ ส่วน ยู เอส บี ก็จะเป็น
สายถัก
สายถักนะครับ
แล้วก็เป็นหัวทอง
เป็นหัวทองซึ่ง
คือถ้าเป็นหัวทองเนี่ยจะสามารถส่งข้อมูลเร็ว
ครับ จะเร็วกว่าเมาส์ปกติ นะครับ จะเป็นหัวทอง อ่า นี่แหละครับสำหรับเจ้าเมาส์ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
เราก็ลองเสียบดีครับจะได้เห็นไฟ
นะครับ ลองเสียบเลยเหรอ อ่า ได้ สายยาวอยู่นะ สายก็ยาวอยู่พอสมควรนะครับ
อ่า
อ่ะ ดึงมาเลย ฝากถือหน่อย อ่า เสียบ รูพอเปล่าวะเนี่ย ไม่พอว่ะพี่
ข้างหน้ามีปะ
ไม่ ผมสงสัยว่า สาย ยู เอส บี อ่ะ ยู เอส บี ของมันอยู่ด้านซ้ายด้านขวานะ ยู เอส บี ของไอเนี้ยคีย์บอร์ดอ่ะ
ทำไม
มันอยู่ เดี๋ยวลองถอดกัน อ้าว
เอาคีเอาคีย์บอร์ดออกก็ได้เอานี่ใส่ให้คนให้คนดูเห็นก่อน
อ๋อ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะมาแล้ว
อ่า นะครับ จะมีไฟขึ้นมาด้วย นั่นเอง นะครับ อ้าว ทำไมตรงนี้ไม่ขึ้นวะ
ต้องปรับ
อ๋อ ต้อง ต้องไปเซตในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เนี่ยครับ ตรง scroll scroll ของเมาส์เนี่ยก็จะมีไฟขึ้นมาด้วยนะครับอ่ะให้คนใน live stream ดูนะครับ จะสวยมาก นี่ขึ้นแล้วนี่ไงนะครับ นี่เห็นชัดกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ดูโลโก้ Razer นะครับ งดงามจริง โดยส่วนตัวผมชอบนะ สีด้านแล้วก็
ไฟมันจะเป็น interface ด้วยมันจะเดินจาก on off
ครับผม อ่า
อ่าโชว์กล้อง
นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเมาส์เมาส์ pad อันใหม่นะครับ คือ <laughs> อันนี้คือ สี่สิบ บาท อันนี้ไม่มีแบรนด์ไม่มียี่ห้ออะไรเลยก็สนับสนุนของ Razer หรือว่าของอื่นๆได้นะครับ นี่การขยับก็นะ เดี๋ยวเราจะเอ่อเอาไปเล่นเกมกันอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะทดสอบอีกที อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ย่อไปนะครับนี่สังเกตการขยับเขยื้อนนะครับ ก็สำหรับของผม สองชิ้นก็มีเท่านี้นะครับ แต่ว่าเรามีอย่างอื่นมาโชว์เยอะ แต่ว่าเราจะไม่ unboxing ครับ เราจะให้ดูกล่องเฉยๆ
อ่า
นะครับ โอเค ถัดไปกันเลย ก็สำหรับ อ่าเดี๋ยวพูดพูดในรายการผมก่อนสำหรับ เอ่อ Xcrosz Cat Gaming Unboxing สองชิ้นที่เพิ่งได้มาใหม่ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ